สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าโปรวาเมดกลูตาเซรั่ม ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตาคอลลาเจนเปปไทด์ หนึ่งพันสองร้อย plus โคเอนไซม์ คิว เท็น
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้จะคุยกับผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ราชการกรุงเทพมหานครอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้สมัครอิสระ อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับสวัสดีครับท่านฮะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธครับ
ครับก็เห็นการประกาศผมเห็นป้ายนะฮะจัดหนักจัดเต็ม
ครับ
หนึ่งปีเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะฮะ
เปลี่ยนแปลง สี่ปี
สี่ปีเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
นะฮะ
อ่า
เอาเด่นๆสองเรื่อง
ครับ
นโยบายนะฮะ
ครับ
ที่คนอื่นไม่มีหรือมีก็ทำไม่ได้อย่างที่คุณเสรีพิสุทธิ์มั่นใจ
ครับ ครับ
อ่ะเรื่องที่หนึ่ง
นะคือที่ลงพื้นที่พบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
สิ่งที่ฟังมาพี่น้องประชาชนต้องการให้แก้ไขปัญหาจราจร
ครับ
มากที่สุดในขณะนี้นะครับ
อืม ฮะ
ดังนั้นนโยบายในเรื่องการแก้ไขปัญหาสักเรื่องหนึ่งก็คือว่าจะมีรถเมล์แอร์ฟรีให้นั่งนะครับ
อืม แอร์เลยเหรอฮะ
ฮะครับเพราะปัจจุบันขสมกมีรถร้อนอะไรอยู่แล้ว
ฮะ
ถูกไหมฮะแล้ว
รถร้อนรถเกิดรถพัดลมอ่ะ
ฮะ ครับคนคนก็จะไม่นั่งกันนะคำถามแล้วนะครับนั้นคนก็อยากจะนั่งรถเมล์ฟรี
อ่า ฮะ เออ ฮะ
แอร์เนี่ยนะฮะ
ฟรีแอร์เลยนะฮะ
ครับฮะเราก็ไม่ไม่ได้มีอะไรมากนะเพียงแต่ใช้งบการแก้ไขปัญหาจราจร
เออ ฮะ
มาดำเนินการนะครับนะวัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้คนจอดรถรถไว้ที่บ้าน
อืม ครับ
นะฮะแล้วมาขึ้นรถปรับอากาศของเราเดินทางไปเป็นบัสเลนเดินทางโดยเฉพาะนะฮะไม่ติดขัด
อืม ฮะ อืม
แต่ลงตรงนี้ไปขึ้นตรงนั้นก็สะดวกสบายไม่มีปัญหาเรื่องตั๋วเรื่องเงินทอนเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้
ฮะ อืม ฮะ
มันก็สะดวกรวดเร็ว
เออเอาเงินมาจากไหนครับผมต้องถามก่อน
นะฮะเพราะ ก็งบประมาณของเราแล้วก็การจัดเก็บภาษีที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับ
อืม ฮะ
คือผมผ่านงานมาเยอะผมเห็นเจ้าหน้าที่เราเนี่ย
อืม
จะละเลยเรื่องหน้าที่กันเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องรายได้
ครับ
ทั้งที่อื่นด้วยทั้งกทมด้วยนะผมมองดูยังสามารถที่จะเก็บได้เยอะๆนะครับ
อืม หมายถึงว่ากำลังจะเก็บเก็บภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากที่มีอยู่เนี่ย
เต็มหน่วยขึ้นคือขยันหน่อยเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องไปเพิ่มผสมภาษีไม่ต้องไปเพิ่มอะไรนะฮะ
อ่า ฮะ
จัดเก็บดูแลให้เต็มที่แค่นั้นก็ได้แล้วนะครับเอาล่ะทีนี้
อ่า ฮะ
เมื่อรถ จอดรถไว้กับบ้านใช่ไหมฮะ
รถแอร์ฟรีอ่ะ อ่า
รถคันหนึ่งก็สมมติผู้โดยสารสักร้อยคนตีได้กลมๆเลยนะสักร้อยคน
ครับ อืม ฮะ
นะก็สามารถจอดรถไว้ได้ร้อยคันใช่ไหมฮะ
อืม ฮะ
ถ้าสิบคัน
อืม
นะฮะก็พัน อ่า
อืม
สิบ
พันคัน
พันคันนะฮะแล้วบวกบวกบวกขึ้นไปเรื่อยนะ
อืม ครับ
ถนนทางมันก็จะโล่งขึ้นนะครับปล่อยให้เศรษฐีทั้งหลายท่านขับรถของท่านไป
อืม อืม
มันก็จะสะดวกทั้งสองฝ่าย
ฮะ
สำหรับผู้ที่มาใช้รถของเรา
อ่า
เก็บรถไว้ใช่ไหมฮะมันก็จะมีเงินเหลือในกระเป๋า
ฮะ อืม
ไปทำประโยชน์อื่นได้ไปผ่อนรถอะไรก็ได้ไว้
ก็คือแก้ปัญหาจราจรก็คือเอาจำนวนรถออกจากท้องถนน
ไว้ ใช่ฮะ
ด้วยการให้เขาจอดอยู่บ้านซะ
ครับ
แล้วขึ้นรถแอร์ฟรี
ใช่ฮะเพราะปัจจุบันเนี่ยคนก็มันจะเอารถออกรถออกถูกไหมฮะแล้วยิ่งรถคันแรกเพิ่มมาอีก
อ่า ฮะ อืม
มันก็จะมีปัญหาเรื่องจราจรใช่ไหมฮะติดขัดมากขึ้น
ครับ อืม ฮะ
นะเมื่อเมื่อเมื่อวานผมก็ไปเกือบไม่ทันเพราะรถติดนะฮะ
ครับ <laughs> โดนเองเลย
โดนเองนะฮะแต่แต่ว่าเรายังเหลือเวลา
อ่า แต่คุณเสรีพิสุทธิ์ศึกษาแล้วใช่ไหมครับว่ากทมมีเงิน
นะครับ ก็มีเงินครับฮะ
อ่าบริหารจัดการได้ใช่ไหมคือทำรถฟรีไม่ใช่น้อยนะฮะ
ครับไม่น้อยฮะนี่จะคุยพูดง่ายคุยทางประเทศจีนแล้วใช้รถไฟฟ้าด้วยซ้ำไปไม่ได้ใช้น้ำมัน
อ่า
นะครับมลภาวะก็ไม่มีใช่ไหม
ฮะ อืม ฮะ
คือทั้งมีรถเมล์ ไม่ได้ ทำให้มลภาวะเสียละ
อืมฮะ
นะครับรถเก็บบ้านก็ไม่ทำให้มลภาวะเสีย
อืม
แล้วข้อสำคัญเงินไปซื้อน้ำมูกน้ำมันนะการเสียงบดุลต่างประเทศอะไรก็ลดน้อยลงนะครับ
ครับ อืม
อะไรต่างๆสภาพแวดล้อมก็ดีขึ้นนะครับ
ฮะ ฮะอย่างอื่นมีไหมฮะจราจร
ครับก็มีฮะ
อืม
นะแต่ว่าก็ยัง
อันนี้ชัดๆเลยถ้าเกิดทำได้
หาอันนี้ชัดๆนะที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเขา
อ่า
แต่ที่เหมือนกับคนอื่นก็ต้องประสานกับรัฐบาลนะครับ
อืมฮะ
เกี่ยวกับทำรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ
อืม ฮะ
การขุดอุโมงค์ตัด
อืม
ถนนเพิ่มเปิดผิวจราจรอะไรต่าง
เดี๋ยวแป๊บนึง ปิดก่อนก็แสดงว่าเด่นที่สุดที่คนอื่นทำไม่ได้ก็คือรถแอร์ฟรี
ๆครับ
เพื่อลดจำนวนรถบนท้องถนน
รถ ฮะ
ให้ออกไป
ครับ
แล้วไปบริการเขาฟรีถูกไหมฮะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่เด่นที่สุด
ครับฮะ เรื่องบ้านเมืองน่าอยู่
อืม
ใช่ไหมฮะบ้านเมืองน่าอยู่เนี่ยมีหลายประการนะฮะ
อืม
ครับ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องทำให้เป็นเมืองสีเขียว
ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้เราอาจจะมีสวนสาธารณะใหญ่ๆอยู่ไม่กี่แห่งนะฮะนั้นเวลาไปออกกำลังกายในสวนผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย
อืม ฮะ อืม
ฮะเราต้องเดินทางไปสวนลุมสวนหลวงไปสวนจตุจักรไปสวนนู้นสวนนี้อะไร
อืม
เสียเวลารถติดอีกใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงถึงสวนนะออกกำลังอีกชั่วโมงหนึ่งกลับอีกชั่วโมงเนี่ย
ครับ อืม ฮะ
เอาต่ำๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็รถติดด้วยอย่างที่ว่า
ครับ
คำว่าสวนไปสวนไปถึงบ้านเนี่ยนะครับผมจะมีโครงการสวนไปถึงบ้าน
อืม อืม
นะครับสวนถึงบ้านหมายความว่าถ้าพื้นที่ในกรุงเทพทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของเอกชนนะฮะของรัฐต่างๆนะครับผมก็จะประสานขอมาทำสวนให้หมด
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเขียวสะอาดน่าอยู่อาศัยน่าเป็นเมืองที่น่าอยู่อาศัย
อืม
เป็นเมืองน่าท่องเที่ยวด้วยนะครับพอพอมีสวนไปถึงบ้านเนี่ย
ฮะ อืม
มันก็ทำให้คนเนี่ยไม่ต้องเดินทาง
ครับ
ไปออกกำลังกายแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรได้ด้วยซ้ำไปนะฮะ
อืม อ่า
นะคนก็จะใช้สวนที่บ้านเนี่ยใกล้ๆบ้าน
อืม ฮะ
นะครับจะไปออกกำลังกายด้วยตัวเองจะเลี้ยงลูกเลี้ยง ครอบครัวอะไรต่างๆก็ แค่นั้นน่ะใช่ไหม
คือจะพยายามกระจายสวนเข้าไปตามจุดต่างๆย่อยๆๆๆเต็มไปหมดอะไรอย่างนั้นถูกไหมฮะอ่า
ใช่ ย่อยเต็มไปหมดเลยนะครับ
ฮะ
นะฮะ
อืม
ครับมันก็จะทำให้ บ้านเมืองสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับดูสวยงาม
อืม ครับ
นะฮะแล้วแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรไปพร้อมๆกันด้วยทำนองนั้นนะครับ
อืม อ่ะ ทีนี้ผมเลือกบ้างเป็นอดีตผบตร
ครับ
เคยได้ชื่อว่าเป็นวีรบุรุษนาแก
ครับ
ที่นครพนมเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยนะ
ครับฮะ
อาจจะคาดหวังว่าเออจะมีความคิดเรื่องปราบปรามอาชญากรรมยังไงเดี๋ยวนี้ขโมยกระโจนชุมมาก
ครับครับ ครับ
ถูกไหมอ่ะ เป็นผู้ว่ากทม
ฮะ
จะทำยังไง
ครับในเรื่องทั่วไปอย่างนี้นะฮะ ผมเองเนี่ยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาก่อน
ฮะ
การประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าคงจะทำได้ดีกว่า ผู้สมัครท่านอื่นๆนะครับอันนี้อันนี้พูดตรงๆนะครับ
อืม ฮะ
แล้วก็ตำรวจ ทั้งหมดเนี่ยอย่าว่าแต่นครบาลเลย
อืม
ทั้งประเทศอ่ะ
ครับ
เป็นผู้ใต้บัญชาเก่ามันทั้งสิ้น
อ่า
นะฮะแล้วผมก็ทำอะไรจะให้เขาเยอะแยะ
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นก็ในการที่จะประสานเขามาทำงานร่วมกันในการป้องปรามอาชญากรรมเนี่ย
อืม
มันสะดวกนะฮะ
ฮะ
นอกจากนั้นเราก็จะมีกองกำลังเทศกิจเนี่ยครับ
อืม
ที่จะปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องนี้
ฮะ
สนใจไปเรื่องจับแม่ค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืมอืม
เราก็จะไม่ให้เขาสนใจในเรื่องนั้น
ครับ
นะครับจะให้มาสนใจในเรื่องของการป้องกันปราบปรามเนี่ย
อืม
เป็นหลักนะครับโดยเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ฮะ อืม
ในการที่จะวางจุดวางกำลังในการป้องกัน
อืม
อาชญากรรมอะไรต่างๆเหล่านั้นนะแต่โครงการที่สำคัญโครงการหนึ่งที่เกี่ยวกับการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมเนี่ยครับ
ฮะ เออ คือ ครับ
นะก็คือตั้งโรงทานทุกวัดนะครับ
อืม โรงทาน
ฮะตั้งโรงทานทุกวัด
ทุกวัดเกี่ยวอะไรกับอาชญากรรม
ครับ นั่นเลยดินะฮะส่วนใหญ่ก็จะงงๆกันอย่างนั้นนะฮะก็คือปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ฮะ
คนที่ไปลักวิ่งชิงปล้นไปจี้เขา
เออ
ฉกกระเป๋าอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันก็คนจนนะ
ฮะ อืม
คนไม่มีงานทำคนตกงานนะครับ
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นผู้ว่าเนี่ย ผมก็จะมีสำนักงานพัฒนาชุมชนที่ฝึกอาชีพให้เขา
อืม
แต่ขอร้องแต่เพียงว่าวันนี้ถ้ายังไม่มีกินอย่าไปคิดไม่ดี
อืม
ใช่ไหมฮะไม่มีกินเรามีโรงทานให้
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเองครอบครัวเขามีปัญหาเดือดร้อนต่างๆเนี่ย
อืม ฮะ
ต้องแวะมาที่โรงทานของผม
ครับ
ที่มีทุกวัดเนี่ย
อืม ครับ
นะครับที่มีทุกวัดเนี่ยนะ
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้น ไอ้ การที่จะมาคิดนะครับ
ครับ
ที่จะไปลักวิ่งชิงปล้นไปทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงนะครับ
อืม มันไม่ใช่ยาเสพติดเหรอฮะช่วงหลังปัญหาขโมยกระโจนชุมมันเกิดจากยาเสพติดเป็นหลักไม่เหรอตอนนี้ไม่ใช่แปลว่าคนไม่มีกินอย่างเดียว
อ๋ออัน อันนี้อันนี้อันนี้มันส่วนหนึ่งนะครับ
เออ
นะฮะแต่เรื่องเรื่อง ยายาเสพติดมันก็มันเหมือนกันนะมันก็มันก็ส่วนหนึ่งที่ไม่ไม่มีกินมันก็ไปค้ายาเสพติด
อืม ฮะ อืม เออ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นโรงทานอาจจะไม่พอไหมอาจจะไม่ตรงจุดไหมฮะผมลองถามแย้งดู
ตรงจุดฮะตรงจุดนะฮะในเรื่องของการป้องกันอาชญากรรม
อืม อืม
นะครับ
ฮะแต่ว่าบางคนบอกว่าตอนนี้เนี่ยจับตรงโน้นตรงนี้ขโมยกระโจนเป็นเรื่องคนติดยาขโมยรถมอเตอร์ไซค์ไปขายทุบรถติดยาเสพติดขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นเบิ้ลที่คนกรุงเทพกลัวตอนนี้จะทำไง
นะ นะคือเราก็จะตั้ง ผู้นำชุมชน
ครับ
นะครับ ให้ให้เกียรติเขามีเครื่องแบบมีหน้าที่
อืม ครับ
นะครับมีสิทธิ์มีอะไรประกาศอย่างนะครับเพื่อให้เขาเป็นผู้นำในชุมชนนั้น
อืม อืม
ความจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดีนะครับเจ้าหน้าที่ของปปสก็ดี
อืม ครับ
เราก็ทำงานอยู่นอกพื้นที่อยู่นอกชุมชนนะครับ
ครับ
แล้วเราไม่สามารถรู้ได้ว่าในชุมชนนั้นนะ ใครเป็นใครใครลูกใครหลานใครพ่อแม่ทำงานอยู่ที่ไหน
อืม ครับ
และประวัติเป็นยังไงเราไม่รู้แต่คนที่อยู่ในชุมชนเขารู้กัน
อืม ฮะ
เหมือนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับนะในอำเภอก็ไม่ค่อยจะรู้หรอกในหมู่บ้านเป็นอะไรในตำบลเป็นอะไรต้องอาศัยกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นการในกรุงเทพเนี่ยเหมือนกันใช่ไหมฮะเราเห็นเป็นเมืองใหญ่แต่ขณะเดียวกันเราก็มีชุมชนอยู่จำนวนมาก
ฮะ อ่าแต่มันไม่มีกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วเหมือนต่างจังหวัดอืมก็เป็นผู้นำชุมชนแทน
ฮะไม่มีละใช่ไหมฮะ แล้วก็ นะฮะต้องเอาผู้นำชุมชนแทนนะครับที่จะเป็นไม้เป็นมือนะครับมีค่าตอบแทนให้อะไรต่างๆที่จะเขาดูแลนะความเคลื่อนไหวในชุมชนอะไรต่างๆให้เรา
อ่า ฮะ อ่า อืม
ก็จะช่วยทั้งในเรื่องการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมได้
อืม
มากยิ่งขึ้นนะครับ
ฮะพรรคอื่นคนอื่นเขาพูดถึงเรื่องติด ซี ซี ที วี อะไรยังไงไม่แข่งเขาเรื่องนั้นเหรอฮะ
อ๋อไอ้นั่นเป็นเรื่องปกตินะครับที่จะติดเพื่อป้องกันไว้ก่อนเพื่อ
อืม
เมื่อเกิดเหตุและจับกุมได้ต่างๆนะซึ่งเขาก็ติดไว้แล้วใช่ไหมฮะแต่หมายความว่าถ้าเราจะติดเราก็ติดนะฮะแต่ถ้าเราจะทำสิ่งอื่นเราก็จะทำสิ่งนี้ไง
อืม อืมฮะ อ่า
ซึ่งคนอื่นก็อาจจะไม่ได้คิด
ฮะ
ก็เป็นเรื่องของเขานะ
สมมติว่ามีเดินออกไปปุ๊บมีคนถามท่านว่าสมัยท่านเป็นผบตรก็ยังแก้ไม่ได้ ทั้งหมด พอมาเป็นผู้ว่ากทมจะทำได้ดีกว่าตอนเป็นผบตรยังไง
ครับคือพบ
ขโมยกระจรเนี่ยอาชญากรรมเนี่ย
คือผบตรเนี่ยนะฮะ
อืม
มันดูแลทั้งประเทศ
ใช่
นะไม่ใช่ดูแลแค่กรุงเทพมหานครนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ก็ดีกำลังพลก็ดีอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย
อืมอืม อืม
มันมันมันมีความความรับผิดชอบกว้างกว่านะครับแล้วผมเป็นผอ.ดไม่นานหรอก
ครับ อืม
นะครับที่ไม่นานใช่ไหม
อ่าช่วงเวลาสั้นๆอ่า
สั้นๆเท่านั้นเองนะครับ นะเราก็จะต้องไปเน้นในเรื่องจะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาตัวเราก่อน
ครับ
ก่อนที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปทำงานให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
ในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ย
อืม
ถ้าตำรวจไม่พร้อมใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็ไปทำงานไม่ได้ผลเพราะฉะนั้นเวลาส่วนหนึ่งที่ผมใช้เนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาข้าราชการตำรวจ
อืม
ให้เป็นคนดีเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีมีความรู้มีความพร้อมมีคุณธรรมและสำคัญมีสวัสดิการที่ดีมันต้องใช้เวลาส่วนหนึ่งนี้เพื่อให้เขามีพร้อมแล้วก็เป็นมือไม้เราที่จะเข้ามาช่วยทำงานนะเพียงแต่ระยะเวลามันสั้น
อืม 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 คือไปใช้เวลาตรงนั้นตอนเป็นผบตร
ครับนะ
อืม
นะแต่อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยเมื่อวานพอผมเสร็จแล้วเนี่ย
อ่า อืม
ใช่ไหมผมก็เดินลบพบปะกับข้าราชการ
ครับ
นะครับ
อืม
ในกทมเนี่ย
ฮะ
ก็ไปพูดคุยเขาแล้วก็แจกนโยบายเขา
อืม ฮะ
นะเกี่ยวกับเรื่องค่าสวัสดิการของข้าราชการ
อืมอืม
ก็พูดให้เขาฟังให้เขาชัดเจนว่าหลักการของการพัฒนาเนี่ยจะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาตัวเราก่อน
ครับ อืม
แล้วถ้าน้องกับพี่เนี่ยไม่อยู่ร่วมกันเนี่ยน้องก็ต้องทำงานร่วมกันแล้วถ้าน้องเนี่ยยังขาดขวัญกำลังใจขาดสวัสดิการต่างๆมันก็ไปทำให้ดีไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นนโยบายในการบริหารราชการของกทมส่วนหนึ่งเนี่ยพี่มาดูพวกเราซะก่อนนะครับ
อืม ครับ สวัสดิการข้าราชการ
ให้มีขวัญกำลังใจมีสวัสดิการที่ดี
อ่า
นะในทุกด้านนะฮะ
อืม
ลูกจ้างลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราว
ครับ
หรือคนงานที่ยังแอบแฝงจ้างในลักษณะอื่นที่ขาดขวัญกำลังใจขาดสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะดูแลให้เขามีความพร้อมเนี่ยเขาจะทำงานให้ดีๆ
อืม อืม อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังดูเรื่องความปลอดภัยก็คือเทศกิจจะมาทำหน้าที่เรื่องความปลอดภัย
นะครับ ครับเต็มเต็มเต็มที่เลย
เพราะจับแม่ค้าความจำเป็นน้อยลงละ
ตรงลงนะเพราะผมจัดจัดระเบียบให้เขาเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่ต้องดูแล
ไม่ต้องใช้เทศกิจเรื่องจับแม่ค้าละเอามาทำเรื่องดูแลอาชญากรรมดูแลความปลอดภัยถูกไหมฮะ
ครับ ครับฮะ ฮะ
ตั้งโรงทาน
ครับ
ให้คนที่ ไม่มีจะกิน
ฮะ
ยากจนระหว่างนี้อย่าไปลักวิ่งชิงปล้น
ฮะแล้วเราก็ฝึกอาชีพ
มีโรงทานให้แล้วฝึกอาชีพ
ให้ครับ
นะฮะ แล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือ
เรื่องจราจรนะ
อ่าเรื่องเรื่องเรื่องความปลอดภัยก็คือให้ผู้นำชุมชน
อ่า อ่าครับ
มีอำนาจหน้าที่
ครับฮะครับ
ทำหน้าที่เพราะจะรู้ว่าในชุมชนอะไรเป็นยังไงถูกไหมฮะอันนี้เรื่องความปลอดภัย
ครับ ใช่ใช่ฮะ ครับ
ทีนี้ หนึ่งปีเริ่ม
ครับ
เห็นผล
ครับ
สี่ปีเรียบร้อยคืออะไร
ครับครับก็นี่ผมเพิ่ง
มันมันยากนะฮะปัญหากทมเนี่ย
อ่า ผมถึงพูดนี่คือนโยบายในทุกด้านใช่ไหมฮะเวลาผมจะทำงานเนี่ยนะคนจะถามจะเริ่มอะไรก่อนผมจะบอกผมจะทำงานพร้อมกันเป็นไปเป็นหน้ากระดานเนี่ย
อ่า อืม
เรื่องนี้อาจจะสองอาทิตย์เสร็จเรื่องนี้อาจจะเดือนหนึ่งเสร็จเรื่องนี้อาจจะปีหนึ่งเสร็จใช่ไหมฮะมันก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงภายในหนึ่งปีละสี่และสี่ปีเรียบร้อย
อืม ครับ อืม
อาจจะยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมให้ชัดเจนใช่ไหมฮะ
อืม ฮะ สี่ปีเรียบร้อยเนี่ยคืออะไรยังไงชัดๆเลยฮะ
เอาหนึ่งปีเอาหนึ่งปีก่อน
อ่าหนึ่งปี
ใช่ไหมอย่างเยาวราชคุณสรยุทธเคยไปใช่ไหมเยาวราช
ฮะ อ่า
นะถนนสองฟาก ทางเท้าก็ขายเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะผมไปหาเสียงเยาวราชเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็บอกท่าน
อืม
ถ้าเป็นผู้ว่าแล้ววันจันทร์ขอเพิ่มอีกวันนะคือปกติเขาอยู่วันจันทร์
อ่าเขาจะขอขายวันจันทร์ด้วย
บอก จะได้มีรายได้เพิ่มอันนี้ก็เป็นความประสงค์ความต้องการของเขา
อืม อืม
เดินไปอีกสักสองสามเก้า
อืม
คนเดินเท้าคนใช้ฟุตป่าก็บอกท่านท่านมาแล้วกวาดให้หมดเลยนะนะผมไม่พวกผมไม่มีทางจะใช้แล้วทางจะเดินแล้วนะครับที่เราในฐานะผู้บริหาร
อ่า ฮะ อืม
เราจะเราก็ต้องบริหารให้คนสองคนเนี่ยนะครับสองกลุ่มอยู่กันได้
อืม
ในสังคมแบบเราๆใช่ไหมฮะ
อ่ะทำยังไงฮะ ทำไง
เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ได้เราก็ต้องตั้งหลักแล้วก่อนคนเนี่ย ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้มีครอบครัวดูแลต้องรับผิดชอบ
ฮะ ครับ
นั้นถามว่าถ้าไม่ให้มีแม่ไม่ให้ค้าขาย
อืม
เดี๋ยวเขาก็อยู่ไม่ได้
ฮะ
ไปปล้นไปจี้อาชญากรรมมันก็ขึ้นอีกใช่ไหมฮะแต่ถ้าเขาปล่อยอิสระอย่างนี้นะ
อืม อืม
ปัญหาก็คนจะไม่มีทางที่จะเดินสัญจรไปมา
ครับ
อะไรต่างๆนะ
อืม
นะครับแล้วก็จัดระเบียบให้เขา
อืม
อย่างในเยาวราชพอผมเดินปั๊บ ผมก็จะเห็นแล้วถ้าคุณสรยุทธไปดูก็จะเห็น
อืม
สองฟากทางจะเป็นซอย
ใช่ฮะ
ที่รถไม่ได้วิ่งอ่ะใช่ใช่ไหมฮะเอาละนะครับแค่นั้นผมก็บอกหนึ่งเดือน
ซอยย่อยเข้าไปฮะ อืม
เสร็จที่เยาวราช
คือเอาเข้าไปในซอยให้หมดนะฮะ
ก็ ถูกต้องฮะนะครับ ให้แม่ค้าแม่ค้าเนี่ย เข้าไปอยู่ในซอยให้หมดก็คือคุณก็ยังมีอาชีพมีรายได้อยู่ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมก็จัดแยกซอยถ้าซอยนี่อาหารนะซอยอาหารอันนี้ซอยเครื่องนุ่งห่ม
อืม
นะครับอันนั้นตลาดสด
ผลไม้อะไรก็ว่าไปอืม
แยกไปซอยไปผลไม้ว่าไปนะครับแล้วก็จะให้ค้าขายบ้างไง
ฮะ ฮะ
ก็ครูผู้ที่คุณทำอยู่แล้วเนี่ยกทมเขามีรายชื่ออยู่แล้วเขาเป็นจุดผ่อนปลนเนี่ยเขาให้ค้าค้าขายบ้างเราก็มาดู
อืม อืม
เอาละคนกรุงเทพคุณต้องมีสิทธิ์ก่อน
ฮะ อืม
จับสลากซะก่อน
ฮะ
ใครอยู่เบอร์หนึ่งก็อยู่หัวซอยใครได้เบอร์สองก็ต่อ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 ไปใช่ไหมฮะ
อืม จัดระบบ
จัดระบบให้นะครับแล้วก็ไม่ต้องมาเสียบี้ใบหลายทางเหมือนอย่างปัจจุบันนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ต้องมีทะเบียนบ้านในกรุงเทพได้จับก่อนอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องนะฮะผมต้องดูแลคนกรุงเทพก่อนใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า อ่า
นะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับ
ใครได้อยู่หัวซอยไล่เรียงกันไป
เรียงไปนะครับนะครับ
คุณเสรีพิสุทธิ์คงรู้นะฮะว่าแม่ค้าเนี่ยยากมากไอ้ที่จะเปลี่ยนความเคยชินเขาเคยเป็นมาเยาวราชมีกี่สิบปีแล้วก็ไม่รู้อยู่ริมถนน
โอ้ย ไม่ยากผมเคย
มันก็บางคนเขามองเป็นจุดขายเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่จะไปเอาเขาเข้าซอยหมดเลยเรื่องใหญ่นะฮะเดี๋ยวไล่จับแม่ค้าวุ่นวายเลยนะ
ครับ ไม่ไม่ต้องจับแล้วผมเคยทำมาแล้วสำเร็จมาแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อผมพ้นแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมไง
ฮะ อ่า
เพราะเจ้าหน้าที่ไปรับผลประโยชน์ผมทำอะไรไม่มีผลประโยชน์เนี่ย
อืม
นี่ก็จะต้องยืนยันตามนั้นใช่ไหม
ทำได้
เลยทำได้ฮะหรือว่า ไม่ถึงปีหกเจ็ดเดือน
อืม
นะร้านค้าแผงลอยริมทางถนนเอาเคยมาคุณก็ขายไปรอบนอกนะฮะ
ฮะ
บึงกลุ่มทวีคลองทวีนามินบุรีหนองจอกลาดกระบังพวกนี้นะฮะเอาขายไป
อืม
แต่คุณสรยุทธ์ลองดูดิเรามีพื้นที่ว่างเปล่า
อืม
เป็นของรัฐของเอกชนเยอะแยะใช่ไหมฮะก็ไปซื้อที่นะถ้ารัฐของรัฐก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหมฮะไปสร้างตลาดนะ
อืม อืม
ใช้เวลาก่อสร้างไม่เท่าไหร่หรอก
ฮะ
เสร็จแล้วก็เชิญไปนะครับเข้าไปขายในที่ที่เราจะ
มันจะทะเลาะกันเต็มไปหมดเลยไหมคุณเสรีพิสุทธิ์
ไม่ต้องคุณอย่าอ่อนแออ่อนแอไม่ได้ผมก็ให้คุณมีอาชีพเหมือนกันถูกป่ะ
อืม
นะมีรายได้เหมือนเดิม
ฮะ
นะเพียงแต่จัดระเบียบเข้านะครับ
อืมเขาก็จะบอกว่าไปอยู่ที่ใหม่ไม่มีคนไปซื้อ
อ้าว นี่นะฮะอย่างโบเบ้
เออ
นะครับรามคำแหง
ฮะ
ผมก็จัดเรียบร้อยมาแล้ว
อืม
สมัยแต่ก่อนโบเบ้ก็ขายสองทางปัจจุบันเนี่ยนะฮะผมก็จัดนะให้อยู่ฟากเดียวจัดเป็นระเบียบจับเบอร์จับหมายเลขดำเนินคดีมาเฟียดำเนินคดีผู้อำนวยการเขตเก่าๆด้วยใช่ไหมและอีกฟากหนึ่งที่ติดริมคลองนะไม่มีปลูกต้นมงต้นไม้
ฮะ อืม อืม เพราะฉะนั้นยืนยันว่าถ้าแข็งซะอย่าง
จัดมาเสร็จเรียบร้อย ครับ นะบังคับใช้กฎหมายให้เป็นให้เป็นธรรมเอาอยู่
เอาอยู่ เอาอยู่
นะครับนะเรียนตรงๆอย่างผู้บุกรุกคูคลองหนองบึงต่างๆนะฮะ ผมมองไปเนี่ยนะ โอ้โห มันไม่น่าดูน่าอยู่เลยนะครับคอก
อืม
คอกสัตว์ยังดีกว่าอีกนะครับสกปรกเลอะเทอะฉี่ถ่ายลงในคูคลองหนองบึงเนี่ย
อืมฮะ เออ
เราไปดูแล้วจัดการได้ไม่มีปัญหา
เพราะฉะนั้นจะใช้ของอ๋อที่คงคงเป็นเหตุผลว่ากำลังว่าถ้าจะเลือกคุณเสรีพิสุทธิ์เพราะว่าแข็ง
ครับเด็ดขาดกล้าคิดกล้าตัดสินใจ
นะ เด็ดขาด จัดหนักจัดเต็ม
นะครับถูกต้องฮะนะครับปัญหา
อย่างนี้ไหมฮะก็จะใช้ความเด็ดขาด
ปัญหาที่คนบอกทำไม่ได้เนี่ยผมทำได้อย่างการบุกรุกคูคลองหนองบึงเนี่ยผมฟังผู้ในการเขตตอนน้ำท่วมแล้วนะฮะ
เออ
บอกโอ้ยทำไม่ได้เราเป็นปัญหาใหญ่ขอให้เป็นเรื่องของรัฐบาลก็แล้วกัน
ครับ
ความจริงเราต้องรู้ว่า อำนาจหน้าที่ของใคร
อืม
ของเขตมีหน้าที่ของผู้ว่ามีหน้าที่ต้องทำ
อืม ครับ
อย่าไปโยนให้คนอื่นอย่าไปโยนให้รัฐบาลเขา
อืม
เราสามารถจัดการได้นี่นะครับเราพูดคุยเราสร้างภาพให้เห็นว่าชีวิตคุณจะดีจะดีกว่าที่ไปอยู่ปัจจุบันเป็นยังไง
อืม อืม ครับ
นะแต่ขณะนี้คุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่
อืม
งั้นตอนนี้เรายังไม่ดำเนินกฎหมายเรามาพูดคุยในขั้นต้นก่อน
อืม
ถ้าโอเคก็จบถ้าไม่โอเคเขาว่าไปตามกฎหมาย
อ่ะ
ใช่ไหม
นี่เป็นตัวอย่างบางตัวอย่างจุดเด่นของคุณเสรีพิสุทธิ์นะฮะ
ครับฮะ
ไม่สังกัดพรรคการเมือง
ครับ
ถูกไหมฮะอิสระแต่ว่าผมถามตรงๆมีทีมงาน
ครับ
คุณประพันธ์คุณมี
ครับ
ถูกมองว่าสีเหลือง
ครับ
ก็ยังเป็นสีอยู่ดี
คือ ถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ไม่มีไม่ไม่ไม่สามารถทำงานได้นะคือผมเนี่ยตั้งแต่ทำงานมาโดยตลอดชีวิตนะฮะไปถามข้าราชการตำรวจผมจะไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งรุ่นแบ่งเราแบ่งสีแบ่งสถาบัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนในตำรวจที่จบมาจากโรงเรียนร้อยตำรวจจบมาจากมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศหลายๆมหาจบจากประเทศหรือใครนะผมดูที่เนื้องาน
ครับ
นะครับใครทำดีผมยกย่องสนับสนุนส่งเสริมนะครับนั้นตำรวจก็จะรู้กันผมไม่มีแบ่งพรรคแบ่งพวก
อืม อืม ดูที่เนื้องานจริงๆอืม
ดูเนื้องานจริงๆนะครับ ในเรื่องการทำงานนี่ก็มีนะครับ
อ่า
ผมเป็นผู้สมัครผู้ว่า
ครับ
ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกรองผู้ว่าใช่ไหมเพราะนั้นไม่มีใครมาบีบบังคับผม
อืม อืม
ใช่ไหมอย่างผู้ว่าที่สังกัดพรรคดิ
ฮะ
นะพรรคเขาบอกเขาจะเอาคนนี้
อืม
ใช่ไหมเพราะอะไรเขาจ่ายเงินมาแล้วนี่เป็นนายทุนพรรค
อืม ครับ
ก็ต้องเอา
อืม
ถ้าลองดู ในทีมปัจจุบันที่เพิ่งลาออกไปดิ
อืม
ดูที่แต่ละท่านเนี่ย ใช้เงินมาหรือหรือ
อันนี้ผมไม่รู้
หรือหรือเปล่าถูกไหม
อ่ะ
แต่ดูเราดูเราก็รู้แต่ไม่ได้ว่าอ่ะทีนี้ ผู้ว่าที่มาจากสังกัดพรรคนี่นะ
อืม
จะไม่อิสระหรอกที่จะมาเลือกผู้ว่า
อืม อืม
ให้เลือกรองผู้ว่าแต่ผมเนี่ยอิสระ
อืม อืม
นะครับผมจะเอาใครก็ได้แต่ผมก็พยายามคัดสรร
ครับ
นะคนที่มีความรู้ความสามารถ
อืม
ที่จะทำงานให้พี่น้องประชาชน
ครับ
ให้ดีที่สุด
อืม
อย่างตอนนี้ผมเปิดมาสองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกสองนะ
อืม
ความจริงสองผมก็มีอยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ที่ผมยังไม่เปิดอะไรเพราะผมยังอาศัยเวลาที่จะประสานติดต่อนะฮะท่านผู้มีความรู้ความสามารถที่ดีที่สุดดีกว่าสองท่านเนี่ยนะครับ
ยังเอามาคัดเลือก
มาฮะมาทำงานให้อยู่เพื่อนยังมีเวลา
อืม อ่า
เพราะภาคอื่นยังไม่เปิดเลยนี่ใช่ไหมฮะ
ครับฮะ
ผมอิสระเปิดเปิดไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับอ่ะ
นะเดี๋ยวผมเปิดอีกนะฮะผมก็จะพยายามคัดคัดคัดที่ดีสุดมาทำงานให้พี่น้องประชาชน
อืม อ่า
นะครับมันเป็นลักษณะนั้นนะครับ
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะก็ติดตามดูนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งผู้สมัครอิสระนะครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับวันนี้ขอบคุณนะฮะที่มาพูดคุยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ